จ้ะ อันนี้ก็เป็นของฐานเศรษฐกิจเช่นกัน มาดูนะคะนี่เป็นคดีของคุณยิ่งลักษณ์นะ เรามาดูกันนิดนึง เขาบอกว่าจำนำข้าวยุคที่ยิ่งลักษณ์เนี่ยยังรอเศรษฐา ให้ใช้หนี้กว่า 2.4 แสนล้านบาท โอ้โห นี่ตกใจเลย เขาบอกว่าเปิดภาระหนี้จำนำข้าวที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ได้เคยก่อเอาไว้เมื่อ หลายปีที่ผ่านมา เขาบอกว่าก่อไว้ถึง 9.85 แสนล้านบาท แล้วก็ยังคงรอให้ รัฐบาลอึ่งไข่นะคะหรือว่าเศรษฐาทวีสินเนี่ยเข้ามาสะสางอีก เป็นจำนวนถึง 2.4 แสนล้านบาท เขาบอกว่าโครงการรับจำนำข้าวในสมัยของรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยตั้งแต่ปีการผลิตในปี 54 55 จนกระทั่งถึง 56 แล้วก็ 57 รวมถึง 5 ฤดูกาล ผ่านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนับเป็นโครงการที่มีการใช้เงินช่วยเหลือชาวนามากที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วยการรับจำนำข้าวเปลือก 54.35 ล้านตัน ค่าใช้จ่ายรวม 9.85 แสนล้านบาท งานวิจัยนะคะในการคอร์รัปชันกรณีของการศึกษาโครงการรับจำนำข้าวทุกเม็ด ของดร.นิพนธ์นะคะเป็นนักวิชาการเกียรติคุณ ที่ได้เผยแพร่เมื่อปี 57 นะมีข้อมูลว่าการดำเนินงาน ในโครงการนี้เนี่ยมีผลในการขาดทุนทางคลัง นะของปี 57 ในเดือนเมษาเนี่ยสูงถึง 5.39 แสนล้านบาท แต่ถ้าคำนวณผลการตรวจสต็อกข้าวของคสช.ในสิ้นเดือนตุลาปี 57 เนี่ย มันจะมีการขาดทุน 6.6 แสนล้านบาท ขณะที่ผลประโยชน์ส่วนเกินจากโครงการจำนำข้าวที่ตกแก่ชาวนานะคะ 5.6 แสนล้านบาท แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นชาวนารายกลางแล้วก็รายใหญ่ ที่สำคัญเนี่ยโครงการนี้มีมูลค่าในการทุจริต ในการระบายข้าวสูงถึง 84ไม่ใช่ 84 สิ ต้องเรียงใหม่ 84,476 ล้านบาท เมื่อดูจากรายงานของผู้สอบบัญชีแล้วก็งบการเงิน ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ สำหรับปีสิ้นสุดณ วันที่ 31 มีนาคมของปีนี้พบว่า ในช่วง 8 ปีภายใต้รัฐบาลอหต.ได้เข้ามาแก้ปัญหาหนี้ที่เกิดขึ้นในโครงการนี้ จำนวน 9.85 แสนล้านบาท ด้วยการนำเงินจากการระบายข้าว มาจ่ายคืนให้กับธกส.ในจำนวน 371,280.05 ล้านบาท และตั้งงบประมาณในการใช้หนี้อีกจำนวน 289,304.73 ล้านบาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะคะ 660,584.78 ล้านบาท ส่วนภาระหนี้ที่มีการค้างชำระที่รัฐบาลต้องตั้งงบประมาณจ่าย คืนให้กับธกส.ทั้งสิ้นนะคะ 246,675.61 ล้านบาท แบ่งเป็นเงินที่ธกส.สำรองจ่าย 66,403.55 ล้านบาท และเป็นเงินที่ธกส.ไปกู้ยืมมานะคะ 184,474.62 ล้านบาท ซึ่งนั่นก็หมายความว่า ยังคงมีหนี้ที่มันเกิดจากโครงการรับจำนำข้าว ในยุคของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ชินวัตรนะคะที่รอ การชำระสะสาง ของทาง เศรษฐาทวีสินอึ่งไข่ อีกจำนวนถึง 246,675.61 ล้านบาท อันนี้เขาบอกว่าที่มานะคะมาจากรายงานของผู้สอบบัญชี แล้วก็งบการเงินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ล่าสุดนะคะก็คือ 31 มีนาคม 2566 นะนี่เป็นบทความ ของทางคุณ ของทางฐานเศรษฐกิจนะคะก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยจ้า